เราไม่ได้คิดว่าเราเปิดตัวร้านอาหารนะคะ แต่ว่าเรากำลังเปิด New Destination New Landmark ของประเทศไทย เป็น FC น้องอยู่แล้วนะคะ เชียร์น้องมาตั้งแต่ทราบว่าน้องจะไปแข่งขันโอลิมปิกปีสุดท้าย แล้วจะเอาเหรียญทองมาให้ได้ด้วย โอ้ยน้องคนนี้เป็นตัวแทนของความพยายามและประสบความสำเร็จ
อะไรที่แบบพวกผิวอะไรแบบนี้หนูก็อยากให้ดูดีขึ้นแบบดาราท่านหนึ่งให้สมหน่อย
หน้าใสหน้าสวย แสดงว่าอยากเป็นดาราแน่ๆละ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าจะทำได้ไหมค่ะ แต่ก็พยายามค่ะ มีซิทคอมติดต่อมาบ้างแล้วค่ะ ใช่ครับรับค่ะรับ
ฮอตที่สุดในวงการหม้อไฟณเวลานี้ ต้องยกให้กับสู่ต้าเสีย หม่าล่าหม้อไฟ ต้นตำรับจากเมืองเฉิงตู ล่าสุดเปิดวังมังกร จัดงาน Grand Opening The Traditional Dragon Cave เปิดตัวสาขาที่ 2 อย่างเป็นทางการ ณ ศูนย์การค้า MBK Center ชั้น 6 ในคอนเซปต์ The Dragon of Thailand โดยงานนี้คุณน้ำ ธิรดา โชตินรธนินท์ กรรมการผู้จัดการสู่ต้าเสียประเทศไทย ยังได้มีโอกาสต้อนรับฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัย อย่าง “เทนนิส“ พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโด ที่จารึกประวัติศาสตร์บทใหม่ให้กับวงการกีฬาไทย ได้มาร่วมแสดงความยินดี และร่วมสร้างสีสันในงาน ด้วยการตีกลองเบิกฤกษ์ความปัง พร้อมขอพรลูกแก้ว จากมังกรม่วงยักษ์ใจดี แห่งดินแดนมังกรนิทราที่ลอยตัวเด่นตระหง่านภายในร้าน และยังได้เป็นแขกพิเศษคนแรกของงาน ที่ได้ลิ้มลองหม่าล่าหม้อไฟ เมนูไฮไลท์พรีเมียมสุดพิเศษก่อนใคร จากนั้นเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวชีวิตที่กำลังเป็นดาราท่านหนึ่ง ได้อย่างน่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียว
ก็ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ สมชื่อสู่ต้าเสียมากๆนะคะ เราไม่ได้คิดว่าเราคือการเปิดตัวร้านอาหารนะคะ แต่ว่าเรากำลังเปิด New Destination New Landmark ของประเทศไทย สาขา MBK อะค่ะ จะโดดเด่นตรงที่เราไม่ใช่แค่ดินแดนของอาหารนะคะ เราคือดินแดนวังมังกร ภายใต้คอนเซปต์วังมังกร ที่ทุกคนต้องมาสักครั้งในชีวิตนะคะ พี่ๆจะสังเกตถึงความแตกต่างได้จากการลองสัมผัสดูลองทานดู แล้วก็ลองเดินเดินชมดู ตรงนี้คือข้อแตกต่างแล้วก็คือจุดเด่นของวังมังกรของเราค่ะน้ำต้องขอขอบคุณค่ะ ทางสู่ต้าเสียใหญ่นะคะ ที่ให้โอกาสทางเราได้มาบริหารภายใต้สู่ต้าเสียประเทศไทย ซึ่งสู่ต้าเสียของเราอะค่ะ เปิดมาเพียง 8 ปี แต่เราขยายสาขามามากกว่า 600 สาขาทั่วโลก และยังเคยได้รับการการันตีจาก Guinness Book ด้วย ถ้าเรามองว่าสู่ต้าเสียเป็นร้านอาหาร เขาจะคือแค่ร้านอาหารค่ะ แต่ณวันนี้ว่าสู่ต้าเสียคือ experience คือ landmark คือสิ่งที่ทุกคนต้องมาสักครั้งในชีวิต อันนี้แหละค่ะคือจุดเด่นของฮอตพอตของเราที่แตกต่างจากคนอื่น
เป็นเกียรติในการ
ต้องเกริ่นก่อนว่าเป็น FC น้องอยู่แล้วนะคะ เห็นน้องมาตั้งแต่ทราบว่าน้องจะไปแข่งขันโอลิมปิกปีสุดท้าย แล้วจะเอาเหรียญทองมาให้ได้ด้วย เราก็เลยคิดว่าโอ๊ยน้องคนนี้เป็นตัวแทนของความพยายาม เป็นตัวแทนของความมุ่งมั่น ที่จะทำอะไรสักอย่างและประสบความสำเร็จ ขอชื่นชมน้องอีกครั้งนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องอีกครั้ง ทราบมาว่าน้องชอบทานชาบูหม่าล่าอยู่แล้ว วันนี้เป็นเกียรติมากๆที่น้องได้มาทานที่ร้าน ก็ขอขอบคุณน้องอีกครั้งนะคะ
ก็เป็นเกียรติสำหรับหนูเหมือนกันค่ะ ที่พี่น้ำเชิญมาทานร้านหม่าล่าสู่ต้าเสียค่ะ เป็นร้านที่ฮอตฮิตที่สุด แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ ก็หนูเป็นหม่าล่า lover อยู่แล้วค่ะ ก็มีเมนูหลากหลายมากๆ ซึ่งหนูยังไม่เคยเห็นเมนูบางเมนูด้วยซ้ำวันนี้ก็เปิดประสบการณ์ค่ะ อย่างไก่ดำหรือว่าขาปูก็เดี๋ยวจะไปลองทานค่ะ เมื่อกี้ได้ชิมนิดๆหน่อยๆก็อร่อยมากๆแล้วค่ะ
วันนี้เห็นมีโชว์ด้วย
ไปตีกลองค่ะ เล็กๆ น้อยๆ ได้รับเกียรติไปตีกลองค่ะ รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็เอาลูกแก้วไปใส่ในปากมังกร แล้วก็ขอพรค่ะ ก็ขอพรให้ร้านพี่น้ำเฮงๆ รวยๆ ด้วยนะคะ ขอให้ลูกค้าเข้ามาเยอะๆ เลยค่ะ ก็เชิญชวนแฟนๆ ทุกคนนะคะ มาลองทานหม่าล่าที่อร่อยที่สุดในชีวิตสักครั้งค่ะ ก็ที่สู่ต้าเสียเลยค่ะ มี 2 สาขาค่ะที่ MBK แล้วก็ CDC ค่ะ ก็ฝากร้านให้พี่น้ำด้วยนะคะ
โอ้ยขอบคุณด้วยน่ารักมากขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนเนี้ยมีความดาราท่านหนึ่งแล้วอะไรอย่างงี้
ก็ยังไม่ค่อยชินเลยค่ะ ไปไหนแบบมีคนมาขอถ่ายรูปเยอะไปหมดเลยค่ะ หนูดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ต้องแต่งหน้าอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวทุกคนจำไม่ได้
<laughs> กูไม่สวยเข้าอย่างเงี้ยหรอ
กลัวไม่สวยค่ะ
เออ
ปกติเดินไปไหน 100 เมตร ก็คือเดินตรงไปถึงเลย <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็แบบเหมือนมีคนมาให้กำลังใจ แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนที่มาขอถ่ายรูปมารอรับทุกๆที่เลยค่ะดีใจมากๆ
เออ มีแบบฝึกยิ้มไหมว่าหรือท่าไหนที่ท่าโพสของหนูอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่มีค่ะ ก็แบบเหมือนเป็นความธรรมชาติที่ทุกคนหลงรักด้วย หนูก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็บ้าบอติงต้องของหนูต่อไปค่ะ
ใช่ไอ้นี้
เอาคอนเซ็ปต์นี้เลย
ค่ะแล้วคอนเซ็ปต์นี้
เห็นว่าช่วงนี้แบบต้องดูแลตัวเองมากเราอยากจะมาเป็นดาราท่านหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้เป็นนักกีฬาค่ะ
<laughs> ใช่
มันจะแบบมีสารต้องห้ามเข้ามาไม่ได้ค่ะ แต่ว่าพอตอนนี้retire แล้วมันก็เต็มที่ได้ค่ะ แบบพยายามจะดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ
จริงๆเราอยากทำอะไรบ้าง
จริงๆก็ไม่ได้อยากศัลยกรรมอะไรเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็พาเรามาไกลมากๆแล้วค่ะ แต่ก็อะไรที่แบบพวกผิวอะไรแบบนี้หนูก็อยากให้ดูดีขึ้นแบบดาราท่านหนึ่งให้สมหน่อย
หน้าใสหน้าสวย แสดงว่าตั้งใจเลยว่า
<laughs> แต่ว่าอันนี้พอรับลบหน้าปุ๊บผมไม่ใช่ละ
คือตั้งใจเลยว่าอยากเป็นดาราแน่ๆละ
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าจะทำได้ไหมค่ะ แต่ก็พยายามค่ะ
มีคนติดต่อมาเยอะไหมครับงาน
ทางผู้จัดการพี่ชายหนูค่ะ ก็ช่วยจัดงานจัดคิวให้ค่ะ ตอนนี้ก็แบบวันละประมาณ 1-2 อันค่ะ ก็แบบคิดว่ามันเป็นช่วงแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้น เพราะว่าเหมือนเพิ่งกลับมาจากแข่งโอลิมปิกทุกคนกำลังแบบเหมือนให้การตอบรับ แล้วก็ดูข่าวอยู่ค่ะ ก็อยากเต็มที่กับงานก่อนค่ะ
แล้วตอนนี้คิวยาวไปถึงไหนแล้วคะ
คิวยาวเหรอคะ ประมาณพรุ่งนี้ค่ะ เร็วไปไหม
ถ้ามีโอกาสได้เล่นละครเราอยากจะเล่นบท
ค่ะจริงๆเป็นคนตลกก็แบบอยากจะเล่นแบบเป็นตลกซิทคอมหรือว่าแนวตลกนิดนึงเพราะไม่อยากเครียดค่ะ
อยากเป็นนางเอกไหม
นางเอกไม่น่าไหวค่ะไม่ไหว ค่ะมีซิทคอมติดต่อมาบ้างแล้วค่ะใช่ใช่
มีกี่เรื่อง
รับมารับมารับ
รับค่ะ
รับแล้ว
ตอนนี้มีกี่เรื่องติดต่อมา
เรื่องเดียว ไปออกมาเยอะเลยเรื่องเดียว
ก็แสดงว่าจะได้เห็นแน่นอนแฟน
ใช่ค่ะจะได้เห็นในเร็วๆนี้ค่ะค่ะสำหรับบทบู๊ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นแนวทางของเราเลยค่ะ ก็ได้หมดค่ะ เรื่องแรกเป็นซิทคอมค่ะ ก็เป็นแค่แขกรับเชิญ <laughs> หนึ่งตอนค่ะแม่
ๆจะต้องเตรียมตัวเยอะไหม
พี่เขาก็บอกว่าให้ทำเป็นธรรมชาติได้เลยเพราะว่าซิทคอมมันก็ไหลๆตามน้ำกันปกติอยู่แล้วค่ะ ก็พยายามจะไม่เกรงให้ได้ค่ะ ก็พี่ๆคงไม่กล้องเยอะเท่านี้
รู้ยังรู้ยัง
เห็นบอกว่าช่วงนี้น้องหอมมีงานพรีเซนเตอร์ติดต่อมาเยอะเหมือนกัน
ตัวเดียว กับพี่อ้ำกับพี่อ้ำเริ่มทยอยมา สาธุ
รับหมดเหรอรับหมดเลย
รับหมดแม่ติดต่อมาหน่อยค่ะ ติดต่อมาหน่อยออกหลายงานแล้วค่ะ